สวัสดีครับผมเคลลี่นะฮะและนี่คือ Beginner Investor EP ที่ 11 นะฮะวันนี้จะมาคุยกันว่าเราจะลงทุนอะไรดีนะฮะถ้าไทยต้องล็อกดาวน์ถึงสิ้นปีนะครับก็หัวข้ออาจจะดู น่ากังวลนิดนึงนะครับแต่เราก็ต้องอยู่บนความเป็นจริงนะฮะอันนี้คือ ผมไปดูข้อมูลมานะครับจากหลายๆศูนย์วิจัยนะครับก็ภาพแรกเนี่ยที่ขึ้นมาให้ดูกันเนี่ยนะครับอันนี้มาจากศูนย์วิจัยของกรุงศรีนะครับก็คือมีการปรับประมาณการนะครับเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อกันใหม่นะครับคือปรับ base case ขึ้นมาเนี่ยว่าน่าจะมีการ มีคนที่ติดเชื้อนะครับคือขึ้นมาถึงราวๆ 15,000 เนี่ยในตอนเดือนสิงหานะครับแต่ล่าสุดเนี่ยคือของเช้าวันนี้นะครับก็คือมา 14,500 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว base case อันนี้เนี่ยอาจจะกลายเป็น best case ก็ได้นะครับในอนาคตแต่เอาเป็นว่าก็คือทางกรุงศรีเนี่ยเขามองว่าจุดที่คาดว่าจะมีผู้ติดเชื้อเนี่ยต่ำกว่า 1,000 รายนะครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ พฤศจิกายนนะครับภายในประมาณพฤศจิกนะครับแล้วก็มีการปรับประมาณการของ GDP นะครับของบ้านเราเองเนี่ยจากคราวก่อนเนี่ยมองว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2% ซึ่งจริงๆเมื่อประมาณอาทิตย์ก่อนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะทาง แบงก์ชาติเองนะครับก็มีการประมาณการว่าGDP เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณราวๆ 1.8 ก็คืออยู่แถวๆเนี้ยนะครับ ทีนี้ล่าสุดนะฮะก็มีการปรับประมาณการลงมาใหม่นะครับว่าเหลือ 1.2 นะครับสำหรับปีนี้นะครับคราวนี้มาทางอีกค่ายหนึ่งก็คือทางของSCB บ้างนะครับก็มีการประเมินbase case เนี่ยที่ใกล้เคียงกันนะว่าน่าจะมีผู้ติดเชื้อเนี่ยน้อยลงนะครับอยู่ใน เดือนพฤศจิเหมือนกันแต่ทางนี้เนี่ยเขามองว่า ในเดือนพฤศจิเนี่ยน่าจะมีคนที่ติดเชื้อนะครับต่ำกว่าหลักร้อยนะฮะอันนี้ก็คือมองบวกกว่านะครับแล้วก็ในเรื่องของการประมาณการ GDP นะครับก็คือปรับลดลงมานะครับปีนี้เหลือประมาณ 0.9 ซึ่งก็ใกล้เคียงกันกับเมื่อกี้นะประมาณ 1.2% นะฮะ ทางด้านศูนย์วิจัยกสิกรเนี่ยก็ปรับลดประมาณการลงมาด้วยเหมือนกันนะครับว่าปีนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้ามองแล้วเนี่ย เอาตรงๆนะเราอยู่กันบนความเป็นจริงนะครับก็คิดว่า บ้านเราเนี่ยกว่าจะฟื้นตัวนะอันนี้ถ้าในใจผมเองนะครับผมคิดว่าการล็อกดาวน์เนี่ยน่าจะลากยาวนะครับจนถึงประมาณสิ้นปีแต่ก่อนที่จะถึงตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีเหตุการณ์วุ่นวายอะไรขึ้นมามากกว่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆธุรกิจนะครับไม่สามารถที่จะทนอยู่ได้จากการที่ปิดตัวอยู่แบบนี้นะครับก็น่าจะทำให้หลายๆคนประสบความลำบากนะครับแล้วก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะที่ว่าคือถ้าล็อกตัวอยู่บ้านก็ตายอยู่ดีนะครับออกไปเสี่ยงติดเชื้อแต่ว่ายังมีงานทำยังมีเงินเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับซึ่งเราก็เป็นกังวลว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนั้นนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเรามองมาในส่วนของสถานการณ์เนี่ยถ้ามันอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับเราจะมาลงทุนอะไรดีนะครับผมก็ต้องให้คำเตือนเอาไว้ก่อนนะครับว่าสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้นะครับไม่ใช่คำแนะนำในการที่ชี้ให้พวกเราเนี่ย ไปซื้ออะไรก็ได้เลยนะครับก็แนะนำว่าควรจะศึกษาข้อมูลของสิ่งที่เรากำลังจะลงทุนนะครับหลักทรัพย์ต่างๆแล้วก็ดูเรื่องของความเสี่ยงด้วยก่อนที่เราจะตัดสินใจลงทุนนะครับข้อมูลตรงนี้เนี่ยผมแชร์ให้เป็นความรู้เป็นไอเดียแต่ไม่ได้แนะนำให้เราเข้าซื้ออะไรนะตอนนี้นะครับก็ ปรึกษากับ ที่ปรึกษาการลงทุนของคุณก็ได้นะครับเจ้าหน้าที่ marketing อะไรที่คุณมีนะฮะมันก็น่าจะเป็นประโยชน์เพิ่มขึ้นนะครับ ผมมาในมุมของสิ่งที่ลงทุนได้ง่ายก่อนนะครับก็คือลงทุนผ่านกองทุนรวมอันนี้มือใหม่ๆก็สามารถที่จะลงทุนได้ง่ายนะครับก็สำหรับใครที่ยัง รักหุ้นไทยนะครับมองว่ายังอยากจะลงทุนในหุ้นไทยอยู่นะครับไม่รู้สึกว่าลงทุนต่างประเทศมันยากไปนะครับในกองไทยเนี่ยผมก็มีมาพูดถึงให้นะครับอันนี้3กองนะครับกองแรกก็คือ TSF-A นะครับอันนี้เป็น ของ Tisco นะครับซึ่งลักษณะของกองนี้เนี่ยก็คือเลือกหุ้นที่มั่นใจว่าจะเติบโตหรือว่า ถูกตัวในตามแต่ละสถานการณ์นะครับจะโฟกัสหุ้นเนี่ยไม่เกิน20ตัวนะครับก็ข้อดีเนี่ยก็คือทำให้สามารถติดตามผลประกอบการของบริษัทต่างๆเนี่ยได้อย่างใกล้ชิดนะครับก็มีโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนในการลงทุนเนี่ยได้ดีกว่านะครับ กองที่2 SP-SME นะครับก็เน้นหุ้นกลุ่ม small cap mid cap นะครับจะมีลักษณะของการ timing ตลาดด้วยนะครับก็คือจับจังหวะว่าเอ๊ะช่วงนี้ไม่น่าเข้าแฮะก็ถอยออกมาถือเงินสดเอาไว้ก็ได้นะครับแล้วก็จังหวะไหนที่หุ้นมันลงมานะครับแล้วก็น่าจะเข้าซื้อเพิ่มเติมนะครับเขาก็เข้าไปเติมตรงนี้ได้จริงๆแล้ว2กองนี้นะครับมีลักษณะในการบริหารที่ค่อนข้างจะ flexible นะครับคือไม่ได้ยึดติดว่าจะต้องเป็นหุ้นกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เท่านั้นนะครับก็คือกองไหนที่คาดว่าน่าจะได้ผลประกอบการที่ดีก็ เข้าไปลงทุนในหุ้นตัวนั้นนะฮะถัดมานะครับก็คือเป็น Mid Small MF นะครับเป็นของค่าย MFC นะครับตรงนี้เนี่ยผลตอบแทน year to date นะครับดีกว่า2กองข้างบนนะครับแต่ก็ต้องหมายเหตุไว้ว่ากองนี้เพิ่งเปิดเมื่อปลายปี63นะครับซึ่งถ้ามองเทรนปีตั้งแต่ตอนธันวาปี63มาจนถึงณปัจจุบันเนี่ยเดือน กรกฎานะครับ64นะครับก็เป็นขาขึ้นนะครับเทรนในภาพใหญ่นะครับก็ถือว่าเป็นขาขึ้นคือขนาด SET year to date เองเนี่ยยังประมาณ 9% 10% เลยเพราะฉะนั้นก็คือในขณะที่ TSF เนี่ยกับASP SME เนี่ยคือผ่านช่วงขาลงมาแล้วนะครับดังนั้นก็มันอาจจะต้องมีการ adjust อะไรตรงนั้นบ้างนะครับก็โดยภาพรวมเนี่ยก็คือ ถือว่าก็ยังมี performance ที่ดีแล้วก็น่าสนใจทั้ง 3 กองเลยนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามอันนี้มีดูข้อมูลเบื้องหลังมานะครับในเรื่องของภาพความเสี่ยง performance แล้วก็ค่าธรรมเนียมนะครับจริงๆแล้ว TSF-A กับ ASP-SME นะครับมี performance นะครับที่ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะ ด้านของผลตอบแทนนะครับด้านของ standard deviation หรือเรื่องของ maximum drawdown นะครับก็คือใกล้เคียงกันนะครับทั้งคู่ถ้าถามผมเนี่ยคือจริงๆ2กองนี้นะเลือกอันไหนก็ได้นะครับแต่พอมาเฉือนกันที่ค่าธรรมเนียมแล้วนะ TSF-A นะครับมีค่าธรรมเนียมที่ต่ำกว่าเล็กน้อยนะครับก็เลยถ้าจะเลือกนะครับตัวกองที่ผมชอบแล้วกันนะครับผมก็ยังคงชอบ TSF-A อยู่นะครับ อ่ะ ถัดมาคราวนี้มาดูกองต่างประเทศกันบ้างนะครับก็ตอนนี้นะครับต้องบอกว่ายัง ทิศทางในเมืองนอกเนี่ยนะครับยังไม่ชัดเจนมันมีอยู่2มุมตรงนี้นะครับก็คือ เรื่องของเงินเฟ้อนะครับที่จะมากดดันตลาดกับอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการระบาดของโควิดเหมือนกันนะครับทีนี้เงินเฟ้อเนี่ยถ้าเกิดว่า เฟดเอาไม่อยู่นะครับคือเงินเฟ้อเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆไอ้ที่ขึ้นมาเยอะๆนะครับเมื่อประกาศเมื่อต้นเดือนเนี่ยนะครับถ้ามองว่า มันยังคงสูงต่อเนื่องนะครับไปในเดือนที่2เดือนที่3ต่อไปเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เรื่องของ bond yield นะครับอาจจะ ดีดตัวกลับขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการปรับก่อนหรือเปล่านะครับอันนี้ยังไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับตอนนี้ก็รอดูสถานการณ์กันอยู่นะครับซึ่งถ้ามีเหตุการณ์อันนี้เกิดขึ้นมาจะไม่ดีต่อหุ้นเทคนะครับคล้ายๆกับเมื่อตอนช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับแต่ทีนี้ถ้าในด้านกลับกันนะครับถ้าคนกังวลกับเรื่องของการระบาดของ Delta variant มากกว่านะครับก็มีโอกาสที่ หุ้นเทคยังคงจะวิ่งต่อไปนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็มีการสวิชนะครับจากกลุ่ม cyclical กลับมาใน กลุ่มหุ้นเทคใหม่อีกแล้วนะครับก่อนหน้าที่จะมีแข่งบอลยูโรรอบชิงไม่นานนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทางอังกฤษเนี่ยยังไม่ได้ติดหลายหมื่นเหมือนนะ 2-3 วันที่ผ่านมานี้นะครับทีนี้พอมีการไปแข่งนะก็คาดว่า อันนี้เดาเอานะครับคือผมไม่ได้มีข้อมูล insight ที่ลึกขนาดนั้นนะครับแต่ว่าหลังจากที่ จบการแข่งบอลยูโรไปแล้วเนี่ยนะครับก็ประมาณ14วันพอดีเลยนะฮะ ผู้ติดเชื้อในอังกฤษก็เยอะขึ้นเป็น 3-4 หมื่นเลยนะครับดังนั้น ตอนนี้เราก็ต้องมาดูว่ามันจะไปทางไหนนะครับซึ่งระหว่างนี้ก็ได้แต่จับตาเฝ้าดูนะครับเพราะฉะนั้นก็เอา bullet แรกก่อนนะครับกลุ่มหุ้น tech เนี่ยตอนนี้ยังค่อนข้างแพงนะครับแต่ว่าก็ยังสามารถที่จะสะสมได้ในระยะยาวนะครับเพราะว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมมีมุมมองส่วนตัวแล้วนะว่าโควิดไม่น่าจะหมดไปจากโลกแล้วนะครับมันน่าจะสุดท้ายมันจะต้องกลายเป็น เหมือนเป็นไข้หวัดใหญ่เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับขึ้นมานะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เราจะต้องอยู่กับมันไปให้ได้นะครับเพราะนั้นพอมันกลายเป็นสิ่งที่เราจะต้องอยู่กับมันไปให้ได้นะครับรวมทั้งเทรนด์แนวโน้มในกระแสโลกแห่งอนาคตนะครับยังไงก็ตามหุ้น tech เนี่ยก็ยังต้องมานะครับก็มองว่าสามารถสะสมได้ในระยะยาวนะครับตราบใดที่ EPS ของกลุ่มนี้นะครับของหุ้นเหล่านั้นเนี่ยยังคงเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับกองเหล่านี้ที่แนะนำนะครับก็ยังคงเป็น 1UGG -RA หรือ TMB GQG ก็ได้นะครับส่วนทางด้านกลุ่มพวก Cyclical นะครับอันนี้ก็ยังที่บอกนะไม่แน่ใจว่าจะกลับมาหรือเปล่านะครับแต่ถ้ามองว่าโลกไม่กลัวการระบาดแล้วนะครับ ไม่กลัวการติดเชื้อนะครับเพราะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยมันน้อยลงจาก การฉีดวัคซีนนะครับเพราะตอนนี้เรามีความเชื่อ กันแล้วว่าคือฉีดวัคซีนน่ะมันไม่ได้ป้องกันการติดนะครับแต่ป้องกันการตายนะฮะดังนั้นถ้าอัตราการตายลดลงคนก็จะเริ่มกลัวน้อยลงเป็นก็เป็นแต่ว่าเข้าไปรักษาได้นะครับกลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็น่าจะกลับมาได้นะครับก็จะมี KFG Brand นะครับมีKT Finance นะครับแต่ตรงนี้ยังย้ำอีกทีนะไม่ได้บอกให้เข้านะตอนนี้นะครับคือเราต้องรอดูสถานการณ์ไปอีกก่อนนะครับทีนี้สำหรับกลุ่มแทงกั๊กนะฮะก็คือไม่แน่ใจไว้ว่าใครจะมากันแน่นะครับก็อาจจะเลือกที่จะลงทุนในกลุ่ม Defensive ก็ได้นะครับกลุ่ม Defensive เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นกลุ่มธุรกิจแบ่งรับแบ่งสู้เพราะเป็นธุรกิจจำเป็นนะครับคือสามารถอยู่ไปได้ยาวๆอยู่แล้วนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคนจำเป็นต้องกินต้องใช้ต้องรักษาตัวนะครับดังนั้นกลุ่มนี้ก็จะเป็นหุ้นที่อดทนต่อสถานการณ์ต่างๆได้ดีนะครับก็ได้แก่พวก Utility น้ำไฟนะฮะ Consumer Staples นะครับอาหาร นะฮะปัจจัย4เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับปัจจัย4นะครับก็อยู่ในกลุ่มนี้นะครับแล้วก็ Healthcare นะครับคือเจ็บป่วยต้องมีการรักษาเนาะกองเหล่านี้นะครับก็อาจจะมีB-Care นะครับมี KF Infra มี SCB DJI นะครับแล้วก็เช่นเคยนะก็ยังไม่ได้บอกว่าให้เข้าเพิ่มนะครับแต่ว่าใครที่มีอยู่แล้วนะครับก็ยังคงสามารถที่จะถือได้ต่อไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของกองทุนรวมนะครับถัดมาที่หุ้นรายตัวบ้างนะครับกลุ่มที่ ใครที่แบบมีความรู้ advance ขึ้นมานะอยากเลือกที่จะลงทุนหุ้นรายตัวนะครับจะยังไงกันบ้างนะก็มากลุ่มหุ้นไทยก่อนละกันนะครับเอาใจ คนส่วนใหญ่ที่ไม่เปิดพอร์ตต่างประเทศนะฮะ <laughs> ก็ กลุ่มแรกนะครับก็คือต้องอดทนต่อไปกับธีมเปิดเมืองนะครับซึ่งผมมองว่าน่าจะยืดเยื้อต่อไปอีกนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะแบบ เราจะทนกับรัฐบาลได้อีกนานแค่ไหนนะครับอันนี้คือ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนะแต่เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าความเป็นจริงเป็นยังไงไม่ต้องพูดต่อละกันนะฮะ ก็ ลักษณะของกลุ่มธีมเปิดเมืองเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มที่คล้าย defensive ด้วยเช่นกันนะครับก็คือได้แก่พวกโรงไฟฟ้านะไม่ใช่พลังงานทั้งหมดนะครับเอาเฉพาะโรงไฟฟ้านะครับกลุ่ม transport นะครับเช่น รถไฟฟ้าทางด่วนอะไรอย่างนี้นะครับ Service and Commerce นะครับก็คือเป็นของกินของใช้เช่นกันนะฮะ ก็อันนี้ก็มีหลายตัวเลยนะครับแล้วก็พวก ICT นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจจะดีไม่ดีนะครับเรื่องของการสื่อสารเนี่ยเราเลี่ยงไม่ได้แล้วว่ามันจะเป็นปัจจัยที่5นะครับให้เน้นหาหุ้นที่มีปันผลสูงด้วยนะจากในกลุ่มเมื่อตะกี้นะครับในกรณีที่ Capital Gain ยังไม่มาเนี่ยเงินปันผลก็จะช่วยลดต้นทุนหุ้นของเราได้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมนะครับผมมองว่า เราอาจจะไม่ได้ขนาดว่าจับจังหวะตลาดขนาดนั้นแต่เมื่อไหร่ที่เห็นว่าราคามันย่อลงมานะครับเราก็เข้าซื้อเติมเพื่อลดต้นทุนได้นะครับใครถนัด DCA ซื้อไปเรื่อยๆนะครับแบบอาศัยวินัยในการเอาชนะนะครับก็แนะนำ DCA ใครที่คิดว่าจะ DCA แบบประยุกต์ก็คือซื้อสม่ำเสมอแล้ว มีเงินก๊อก2นะครับในการซื้อเมื่อ หุ้นตัวที่เรามีเนี่ยมันย่อลงมาเยอะๆนะครับ 5% ขึ้นไปนะต้องแบบ 5% ขึ้นไปนะครับแล้วเราก็เข้าไปซื้อเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะประยุกต์ที่จะทำได้ด้วยเช่นกันนะครับ อ่ะถัดมานะครับก็เป็นหุ้นรายตัวในต่างประเทศบ้างนะครับก็จะคล้ายๆกันกับที่แชร์ไปเมื่อสักครู่นะครับกลุ่ม tech เนี่ยก็คือต้องมองว่ากลุ่มไหนที่ตลาดมองบวกนะครับอันนี้เราต้องใช้ skill ในการไปติดตามดูอย่างใกล้ชิดพอสมควรนะครับเพราะว่าบางช่วงเนี่ยหุ้น tech บางตัวนะครับเดี๋ยวตลาดก็มองลบนะแล้วเดี๋ยวสักพักก็กลับมามองบวกใหม่นะครับอันนี้ก็อาจจะต้องตามไปเพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะผมไม่รู้ว่าคุณจะดูเมื่อช่วงวันที่เวลาไหนนะครับแต่ว่าอันนี้ผมอัดอยู่ประมาณกลางเดือนกรกฎาคมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูสถานการณ์ณปัจจุบันนะฮะแต่ถ้าตอนนี้นะครับก็ยังมองว่าFacebook Microsoft นะครับตลาดยังคงมองบวกอยู่อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับกลุ่ม Defensive นะครับเผื่อตลาดไม่มาไม่ไปนะครับได้แก่Walmart นะครับ Kroger AT&T นะครับ Verizon อะไรพวกนี้นะครับพวกนี้ก็จะเหมือนกับในธีมที่เมื่อตะกี้บอกนะครับแล้วก็แถมท้ายอีกนิดนึงเมื่อกี้ในกลุ่มหุ้นไทยลืมบอกนะครับถ้าเป็นกลุ่มเปิดเมืองจริงๆเนี่ยก็คือกว่าบ้านเราจะได้ ผลตอบแทนอะไรที่ดีกลับมานะครับในเรื่องของอุตสาหกรรมหลักของเราก็คือการท่องเที่ยวและบริการเนาะอันนั้นเนี่ยก็น่าจะต้องรอแบบให้มันชัดเจนกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเมื่อเช้าดูข้อมูลนะครับก็ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยครึ่งเดือนแรกนะครับเรามีนักท่องเที่ยวอยู่แค่ไม่กี่พันเท่านั้นเองนะเลยไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนับจากนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรต่อไปยังไงได้บ้างนะครับคราวนี้นะครับใครที่อยากจะมีที่ปรึกษาการลงทุนนะครับส่วนตัวนะหรือว่าอยากจะวิเคราะห์หุ้นได้ด้วยตัวเองนะครับสามารถที่จะ add Line Official @KellyVIcoach มาได้นะครับหรือว่าสแกน QR ที่อยู่หน้าจอตอนนี้ก็ได้นะครับเพื่อที่จะมาพูดคุยปรึกษาส่งคำถามกันเข้ามาได้นะครับก็ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับใครที่ดูผ่านทางช่องไม่ว่าจะช่องทางไหนนะครับก็ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe นะครับในช่องทางที่ท่านกำลังดูอยู่ด้วยละกันนะครับสำหรับใครที่อยู่ใน Clubhouse นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาพูดคุยกันต่อนะครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะวันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะที่อยากจะเอามาแชร์ในคลิปนี้นะครับก็ขอให้พวกเราลงทุนอย่างมีสตินะครับแล้วก็มีความสุขกับโลกของการลงทุนนะครับแล้วก็ ดูแลสุขภาพเรานะครับก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับอย่าประมาทละกันนะครับเพราะว่าผมก็มีเพื่อนๆบางคนเนี่ยก็ อยู่บ้านตลอดนะแต่ว่ามีสมาชิกในครอบครัวเนี่ยแหละที่จำเป็นต้องออกไปข้างนอกนะครับแล้วเราก็เห็นว่าเป็นคนใกล้ตัวนะครับจริงๆแล้วก็ มันไม่แน่นะเขาออกจากบ้านไปเขามีความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็พยายามแยกตัวกันนะครับอันนี้ก็มีเพื่อนหลายคนที่ ติดโควิดจากการที่แบบมีสมาชิกในบ้านออกไปข้างนอกเนี่ยแหละนะครับก็ดูแลสุขภาพกันนะครับทุกคนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีฮะ